สวัสดีครับ วันนี้Aweigorก็จะมาที่สถานี Wongtaisin นะครับ เพื่อที่จะไปวัดหวังต้าเซียนนะครับผมเพื่อจะไปไหว้พระนะครับผมไปขอพรนะครับ นี่ครับ แล้วก็เราก็จะออกประตู B ครับผม นี่เดินขึ้นไปก็จะเจอ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม เราจะออกประตู บี สาม นะครับ เพราะด้านนี้จะออกไปทางหน้าวัดเลยนะครับผม นี่ครับ เราก็จะเดินออกไปนะครับ ครับเราก็จะเลี้ยวขวานะครับพอออกมาด้านหน้าเจอป้ายนะครับโฆษณาเราก็จะเลี้ยวขวาเลยนะครับ เพื่อที่จะไปวัดนะครับผม ครับพอไหว้พระเสร็จแล้วเราก็จะพาขึ้นไปบนเขานะครับ นั่งรถเมล์สาย สิบแปด เอ็ม นะครับ เพื่อจะขึ้นไปบนเขาเพื่อจะไปเดินดู วิวฝั่งเกาลูนนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันก่อนนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณซื้อธูปเทียนนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าวัดนะครับผม นี่ครับบริเวณด้านหน้าตอนนี้ก็เงียบเหงานิดนึงนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะเปิดนะครับ ปิดปรับปรุงนี่ครับผม นี่จะเป็นด้านหน้าวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันครับอันดับแรกเราต้องฉีดยาสามเข็มก่อนนะครับ เราก็จะเอามาโซมี เอ่อ Safe Leave Home นะครับ เราก็จะมาสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าวัดก่อนนะครับ ก่อนเข้าวัดนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตู้ทำบุญนะครับ ของฮ่องกงก็จะเป็นตู้แบบรุ่นเก่าอยู่นะครับ ไม่ทันสมัยเหมือนบ้านเรานะครับ ประตูบ้านเรานี้เป็นตู้หยอดเหรียญแล้วก็มีใบเสร็จให้ด้วยเพื่อไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ ที่ฮ่องกงก็จะเป็นตู้ธรรมดาหยอดไปแล้วหยอดเลยนะครับ ไม่ได้ใบใบลดหย่อนภาษีนะครับ ใบกำกับภาษีครับ ครับเราตอนนี้เราก็เดินเข้ามาด้านในข้างบนแล้วนะครับนี่ครับผม ก็จะมีเทพทั้งหลายอยู่สิบสองราศีนะครับ ประจำปีเกิดนะครับผมนะครับจะอยู่ด้านหน้านะครับ ครับเรามาทำบุญที่ Wongtaisin เราก็จะส่วนมากเราจะจะมาขอพรให้สุขภาพดีนะครับแล้วก็มีความรักเรื่องความรักนะครับ สำหรับคนโสดคนอะไรก็มาขอพรให้มีเนื้อคู่อะไรเงี้ยส่วนมากแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับใครไม่ได้เตรียมธูปมาก็เข้ามา ด้านในได้นะครับด้านในเขาจะมีบริการฟรีนะครับ ต้องดูดีๆบางทีก็หมดไปก่อนนะครับต้องดูด้วยนะครับส่วนวัดหวังต้าเซียนเนี่ยเป็น เป็นวัดลัทธิเต๋านะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นมาข้างบนนะครับเพื่อที่จะมาไหว้พระนะครับ เอ่อเราก็จะจุดธูปจุดเทียนเข้ามาด้านในนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลานที่เขาบนมาบนอะไรไว้เขาก็จะมาไหว้นะครับข้างใน แล้วก็มาเสี่ยงพวกเซียมซีอะไรเงี้ยครับผม นี่ครับเราก็จะไหว้แค่ด้านหน้านะครับด้านในเราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับเพราะเราเป็น คนธรรมดานะครับแต่จะเข้าได้ก็คือเป็นบุคคลสำคัญนะครับที่จะเข้าไปด้านในได้นะครับ ส่วนมากเขาจะให้ไหว้อยู่ตรงบริเวณด้านหน้านะครับผม ครับตอนนี้เราก็จะไหว้กันนะครับ นี่ครับ มีธูปเก้าดอกนะครับเราก็จะไหว้อยู่บริเวณด้านหน้านี่ครับด้านข้างก่อนนะครับ พอไหว้จากด้านข้างเสร็จแล้วเราก็จะเดินไปไหว้ตรงด้านหน้านะครับ ครับพอหวังหลังจากไหว้เสร็จแล้วเราก็จะเดินลงมาด้านล่างนะครับไปดูซุ้มตรงนี้ก็ไหว้ได้นะครับเราก็เอาธูปเทียนมา เตรียมมาก็มาไหว้นี่ก็เป็นศาลเจ้าอยู่ด้านข้างนะครับ ครับผม ด้าน นี้ก็เป็นซุ้มต่างๆนะครับ ซุ้มเทพซุ้มพระอะไรหอหอพระต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะจะเป็นสวนหย่อมนะครับเป็นแต่เรา จะลองเข้าไปนะครับแต่ข้างในเขาจะปิดนะครับช่วงนี้เขายังไม่ให้ปรับปรุงอยู่ยังไม่เสร็จนะครับ เขายังไม่ให้เข้าไปเดินนะครับ ครับผมตรงนี้ก็จะสวยเหมือนกันนะครับเป็นจุดชมวิวมีน้ำพุน้ำไหลเป็นน้ำตกนะครับทานน้ำตกข้างในนะครับ เอาไว้เขาเสร็จแล้วได้ไงเดี๋ยวจะมาพามาดูนะครับ ครับพอเสร็จแล้วเราก็ ทำบุญไหว้พระเสร็จแล้วเราก็จะกลับแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปบน เขานะครับนั่งรถขึ้นไปบนเขาแล้วก็ไปเดินชมวิว ด้านบนวัดหวังต้าเซียนนะครับ บริเวณข้างบนเขา เวียวิงพอยต์นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปครับผม ครับพอเราเดินมาถึงบริเวณหน้าวัดเราก็จะเนี่ยครับบริเวณหน้าวัดเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ นู้นครับจะมีซอกทางเดินอยู่ตรงนู้นครับเราก็จะเดินทะลุออกไปด้านนู้นเลยนะครับผม เพื่อที่จะไปขึ้นรถเมล์นะครับรถเมล์สิวป้าเล็กนะครับสาย สิบแปด เอ็ม นะครับนี่ครับ เราเดินทะลุออกมาเราก็มาเจอรถเมล์นะครับเราก็จะมาเดินขึ้นรถเมล์ที่ป้ายนะครับฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งวัดนะครับเราก็เดินทะลุออกมาตรงนี้ครับ เราทะลุขึ้นมาเราก็จะมาขึ้นรถเมล์นะครับสายนี้ครับ สิบแปด เอ็ม นะครับผมเป็นรถเมล์เล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันนะครับ ค่าโดยสารก็อยู่ประมาณ สามจุดเก้า ก็ประมาณ สี่เหรียญนะครับ สี่เหรียญฮ่องกงนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะนั่งขึ้นไปเลยนะครับขึ้นไปจนสุดสายเลยนะครับผม เขาจะจอดตรงสุดท้ายแล้วเราก็ไปสุดสายเลยครับตอนนี้เราก็ลงรถเมล์นะครับนะครับป้ายรถเมล์แล้วเราก็เดินย้อนกลับมานิดนึงนะครับมาตรงบริเวณนี้ครับ ตรงหน้าการไฟฟ้าตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับเป็นจะเป็นสามแยกนะครับเมื่อกี้รถก็จะขึ้นมาตรงทางเมื่อกี้แล้วก็จะเลี้ยวเลี้ยวขวาไปเราก็จะเดินย้อนมานิดนึงนะครับนี่ครับ พอมาเสร็จเราก็เดินขึ้นไปเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีวัดอยู่วัดหนึ่งนะครับวัดเป็นวัดอ่า จีนๆนะครับเนี่ยครับผม เราก็จะเดินผ่านขึ้นไปเลยนะครับ ครับผม เดินตามทางจะเป็นทางรถรถวิ่งไปนะครับเนี่ยครับเราก็จะเดินตามขึ้นไปเลยนะครับตามทางรถเลยครับ นี่ครับมาก็จะเจอวัด วัดอีกวัดหนึ่งนะครับอยู่ข้างบนแต่วัดนี้เขาไม่ให้เข้าไปนะครับสงสัยเขาจะมีปัญหาอะไรสักอย่างเขายังปิดปรับปรุงอยู่นะครับ ครับผม เสร็จแล้วครับตรงนี้เราก็จะมี อันนี้ด้วยนะครับเป็น ฉุกเฉินนะครับ โทรศัพท์ฉุกเฉินนะครับเกิดมีปัญหาอะไรใครเป็นอะไรก็กด โทรศัพท์ฉุกเฉินได้นะครับ พอเดินมาก็จะไปเจอน้ำตกเล็กๆอยู่นะครับตรงนี้ครับผม ทางเดินทางขึ้นไปนะครับ ก็จะมีน้ำตกเล็กๆอยู่ก็ สวยงามไปอีกอย่างนะครับผม ใช้ได้เหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้าวัดอีกวัดหนึ่งนะครับแต่เราจะเดินผ่านไปขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะตรงนี้วัดวัดที่เรามองเห็นอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ที่เราถ่ายให้ดูนะครับจะทางเข้าจะอยู่บริเวณนี้ครับแต่เราไม่เข้าครับเราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ตามทางเดินขึ้นไปนะครับ ครับพอเดินขึ้นมาก็จะเจอซุ้มศาลาเนี่ยครับ เราเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนู่นกันครับ ไปร้านเตาฟูฟ้านะครับ ไปซื้อน้ำซื้ออะไรเราอุปกรณ์ จะมีอยู่ร้านเดียวนะครับ ที่อยู่กลางหุบเขาเลยนะครับ ตรงนี้ครับผม เราขึ้นมามีเตาฟูฟ้ามีน้ำ
เราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ
ดื่มให้ขายนะครับ
ขึ้นมาตรง มากินเตาภูฟ้ากัน นะครับ ระหว่างเขานะครับ นี่ครับ ขึ้นมาจะมีร้านค้าเล็กๆอยู่ร้านนี้ เขาจะมีน้ำขายแล้วก็เป็นเต้าหู้ นะฮะ เอาเป็นขวดแบบนี้ก็ได้นะครับ เอาเอาเป็นแบบ นั่นเลยก็ได้เอา เอาไหมคุณว่า พักครึ่งทางกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกัน ก็พักเหนื่อยสักพักแล้วเราจะพาไปเวียวิงพอยต์นะครับ สู้ไปสู้ครับ
สู้ค่ะ
สู้ เออโอเค
พอนั่งหายเหนื่อยสักพักเราก็จะเดินทางต่อนะครับผม เราจะพาไปดูกันครับเป็นยังไงครับระหว่างทาง ครับผม
เนี่ยครับ คืออยู่ด้านหลังนี้ก็เป็นวิว ฝั่งเกาลูนนะครับ ที่อยู่ไกลๆนู้นก็จะเป็นฝั่งฮ่องกงแล้วนะครับผมข้ามทะเลไปฝั่งนู้นครับ นู่นนะครับ ที่มีเขาอยู่ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งฮ่องกงแล้วนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งเกาลูนแล้วนะครับ นี่ครับ โอเคทำบุญด้วยแล้วก็ได้ ทั้งได้บุญทั้งได้สุขภาพดีนะครับแนะนำมาที่ไหว้ที่วัดหว่องไตสิ้นเสร็จแล้วก็เดินขึ้นมาบนเขานี้ครับ เวียวิงพอยต์นะครับ ใกล้ๆเดินออกมาออกกำลังกายด้วยครับ ได้ทั้งบุญได้ทั้งสุขภาพดีครับผม
แล้วก็ได้ชมวิวสวยๆด้วยนะครับผม ช่วงนี้ฮ่องกงก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วก็จะมีฝนตกนะครับ สลับกับอากาศอบอ้าวนิดนึงนะครับ จะสลับกันไปกันมาเนี่ยครับ บางวันก็ร้อนบางวันก็ฝนตกนะครับ ก็ วันนี้โชคดีหน่อยฝนไม่ตกนะครับ อากาศก็จะประมาณนี้ครับ พอเสร็จเราก็จะมาเจอทางแยกนะครับ ถ้าใครไม่ชำนาญก็อย่าเพิ่งเดินมานะครับ แล้วเราจะพาไปดูอุโมงค์ทหารญี่ปุ่นนะครับ ขุดไว้สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ใกล้ๆถึงอุโมงค์ อุโมงค์ทหารญี่ปุ่นแล้วนะครับ แต่ไม่รู้คนตามมาจะไหวเปล่าไม่รู้ครับ
เขาแข่งกันไหมคะ
โอ้โห มีคน
แข่งกันไหม
มีคนท้าด้วยนะครับ <laughs> ครับเราก็เดินด้วย ตามนี้ครับธรรมชาติจริงๆครับ เราจะไปดูอุโมงค์ทหารญี่ปุ่นนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปกันครับ เส้นทางทุลักทุเลนิดหน่อย ครับผม
เป็นทางที่ขุดลงไปนะครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ที่สมัยทหารญี่ปุ่นเข้ามาเขาจะขุดเป็นทางนะครับ เป็นร่อง ตามเขาไปนะครับ นี่ครับ นี่เป็นจุดแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดที่สองอีกนะครับผม ครับ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นฝั่งซาถิ่นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ของเขาข้ามเขาไปคนละฝั่งกับฝั่งเกาลูนนะครับ ฝั่งนี้จะไปฝั่งเมืองจีนแล้วนะครับ ไปหมาอ้อนซานออกไปทางนู้นนะครับ ไปที่ เอ่อ ลอวูนะครับ สถานีรถไฟลอวู
บริเวณนี้เป็นจุดกลางเต็นท์นะครับ ใครจะมากางเต็นท์ก็ได้นะครับ ตรงนี้มีก่อไฟได้ด้วยนะครับ นี่มีป๋องเบียร์ด้วย ครับเป็นจุดกางเต็นท์อีกที่หนึ่งนะครับ แนะนำครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น กำแพงนะครับมีบันไดขึ้นไปด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับ เป็นอะไร อ๋อเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ตรงนี้ ครับผมเป็นตึก น่าจะเป็นบ้านเก่านะครับ นะฮะ เป็นบ้านเก่าแล้วสมัย นะครับว่าจะทำเป็น บ้านอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็รื้อแล้ว ครับผม
ก็จะเป็นอีกอุโมงค์หนึ่งนะครับ ที่ทหารญี่ปุ่นได้ขุดไว้นะครับ เป็นรูลงไปนะครับ นี่ครับเขาก็จะมีป้ายบอกนะครับ ว่าเป็นยังไงประวัติศาสตร์ยังไงก็ ครับแล้วก็ดูคร่าวๆนะครับผม พอเสร็จแล้วเราก็จะเดินมาทางเดิมนะครับ ลงมาถนนเดิมที่นี่นะครับ ใครมีรถก็ขึ้นมาได้นะครับ ถนนเส้นนี้เขาให้ขึ้นมาได้นะครับ มีถนนวิ่งมา หรือว่านั่งแท็กซี่ขึ้นมาก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไปบนยอดเขานะครับ จะขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับ เขายอดนี้ก็เดินตามถนนมาเรื่อยๆ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วนะครับ เราก็จะให้ชมวิวนะครับ บริเวณข้างบนยอด viewing point เกาลูนพีคนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งจุดชมวิวนะครับ ก็สวยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ วันที่ฝนไม่ตกก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีหมอกฝั่งนี้ฝั่งเกาลูนแล้วนะครับ สามารถมองได้ สามร้อยหกสิบองศานะครับ ฝั่งข้างบนนี้ครับ มองเห็นวิว ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกาลูนพีคนะครับ จุดนั้น ครับผม ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งไส้กรุงนะครับ นะครับ อาหารทะเล เดี๋ยวมีเวลาโอกาสเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวฝั่งไส้กรุงกันนะครับ นี่ครับก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ครับสำหรับใครที่ สนใจมาก็มาไหว้พระนะครับ Wongtaisin แล้วก็ขึ้นมาชมวิวด้วยนะครับ ได้ทั้งบุญได้ทั้งสุขภาพดีได้เหงื่อด้วยนะครับ แล้วก็ได้ชมวิวสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับ ก็สุดท้ายก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับผม กดติดตามสดกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Aweigor ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ